รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับบริษัทวิวทัชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว คุณผู้ชมคะในยุคนี้ต้องบอกว่าเล่ห์ที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์มีหลายร้อยแปดพันเล่ห์ค่ะ ยิ่งมีการเปิดกว้างนะคะ ให้คนทั่วทุกมุมโลกได้มีการติดต่อสื่อสารกันแบบไม่เห็นหน้าครากตาแล้วแล้วก็เราไม่สามารถพิสูจน์ความจริงใจจากคนเหล่านั้นได้เลยค่ะ แต่ก็น่าแปลกนะคะที่มีหลายคนค่ะยังหลงคารม แล้วก็หลงเชื่อไปกับคำพูดเหล่านั้น จนเกิดการลักทรัพย์นะคะและบางรายค่ะ เสียทรัพย์และยังเสียตัวในสังคมออนไลน์ที่ตอนนี้ยากแก่การควบคุมค่ะ สนับสนุนช่วงเปิดประเด็นโดยทิพยประกันภัย ต้องเจ็บใจกับกลโกงซื้อของออนไลน์ ขณะระมัดระวังแล้ว ให้คนขายส่ง tracking number เพื่อยืนยันการส่งของทางไปรษณีย์ก่อนโอนเงิน งานนี้ส่งมาจริง แต่ข้างในมันไม่ใช่ นักศึกษาที่นิยมใช้ของแบรนด์เนมพกของมีค่า ให้ระวังนักศึกษาด้วยกัน เพราะนั่นอาจไม่ใช่นักศึกษาตัวจริง แค่แต่งตัวเนียนเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัย พอสบโอกาสที่เผลอแล้วฉกทรัพย์ การถูกมอมยาแล้วพาไปปล้นทรัพย์ยังเป็นภัยที่เกิดขึ้นให้เห็นในสังคม แม้จะมีรูปแบบของเล่ห์ลวงที่แตกต่างกันไป ตามเล่ห์วันนี้ยังคงตามเล่ห์จากการโพสต์แชร์เตือนภัยกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กจนรู้ว่าเรื่องนี้ได้เคยเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมาแล้วแถวถนนพลับพลาชัย การทำความดีเป็นคุณธรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากใคร ดังคำพ่อสอนค่ะ
การทำความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเอง ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือต้องรอคอยเขาด้วย เมื่อได้ลงมือลงแรงกระทำถึงแม้จะไม่มีใครร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตาม ผลดีก็จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน พระราชดำรัสอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าหนูได้นำมาปฏิบัติกับตัวเองก็คือมองโลกในแง่บวกนะครับแล้วก็คิดที่จะ แบ่งปันหรือว่าให้มากขึ้นนะครับก็หนูรู้สึกว่าพอเราให้แล้วเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ดีๆกลับคืนมาหาเราครับหนูก็เคยเคยเก็บฝา แล้วก็ส่งไปให้ ผู้พิการนะครับเขาทำขาเทียม อันนี้ก็เปรียบเสมือนความดีอย่างหนึ่งที่เราได้ได้ ทำให้กับผู้พิการนะครับเพราะฉะนั้นคุณเริ่มทำความดีผลดีมันก็จะเกิดขึ้นเองเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครมาร่วมทำความดีขอแค่คุณที่รู้และทำความดีตัวของตัวเองที่ทำความดีแค่นั้นก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมแล้วครับฉะนั้นถ้าทุกคนคนไทยเริ่มต้นทำความดีจากตัวเองเนี่ยหนูว่า ประเทศเราแผ่นดินเราก็จะน่าอยู่มากขึ้นครับ